สวัสดีครับ ผมหมอโกวิท iNoble นะครับ ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาอย่างไรให้อยู่ได้นาน อย่างน้อย 2 ปี อย่างน้อย 2 ปีนะครับ คืออย่างนี้ครับหมอต้องบอกก่อนว่า แพทย์ของทั้ง iNoble Clinic และโกวิทคลินิกทุกสาขาเนี่ยทุกคนนะครับสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้หมด เพราะทุกคนผ่านการฉีดฟิลเลอร์แต่ละคนต้องผ่านการฉีดฟิลเลอร์ไม่ต่ำกว่า 300 ซีซีเพราะฉะนั้นฝึกฉีดฟิลเลอร์ไม่ต่ำกว่า 300 ซีซีเนี่ยคือมันสามารถฝึกได้จนเขามีความคล่องแคล่วมากๆได้ ปกติแล้วเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ยมันมีการเลือกฟิลเลอร์นะครับคอนเซปต์มันมีอยู่2คอนเซปต์คอนเซปต์แรกก็คือเนื้อบริเวณใต้ตาเนี่ยมันเป็นเนื้อที่อ่อน เมื่อมันเป็นเนื้อที่อ่อนฟิลเลอร์ที่ออกมาฉีดมันก็ควรจะเป็นฟิลเลอร์ที่เนื้อนิ่มละเอียดบางเบาเช่นกัน เพื่อเอามาฉีดแล้วจะได้สวย smooth นะครับ ซึ่งหมอจะบอกว่าไอเนี้ยถูกต้อง ถ้าเราเอาเนื้อ ที่เป็นเนื้อละเอียดบางเบามาฉีดเนี่ย เนื่องจากมันเป็นโมเลกุลเล็กถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความหนืดของมันมันจะหนืดกว่าน้ำนิดหน่อยเองเพราะฉะนั้นพอเราฉีดปุ๊บมันจะเกลี่ยออกมาได้สวยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาด้วยฟิลเลอร์โมเลกุลเล็กบางเบาที่เนื้อละเอียดนะครับแต่ข้อเสียคือฉีดแล้วอยู่ได้แค่สูงสุดก็คือ 6 เดือน บางคนบอกว่า 3 เดือนก็หมดแล้ว บางคนบอกว่าเดือนเดียวก็หมดแล้ว จะดีกว่าไหมล่ะครับ ถ้าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วมันไม่ได้อยู่ได้แค่ 6 เดือน จะดีกว่าไหมล่ะครับ ถ้าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วไม่ได้อยู่ได้แค่ 3 เดือน หรือจะดีกว่าไหมล่ะครับ ถ้าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วไม่ใช่อยู่ได้แค่เดือนเดียวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจึงมีอีกฟิลเลอร์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นเนื้อ โมเลกุลหนัก โมเลกุลใหญ่ โมเลกุลหนักเนื้อจะแข็งหน่อย แต่ข้อดีคือมันอยู่ได้นาน บางตัวก็ปีหนึ่งบางตัวปีครึ่ง บางตัว 2 ปี ที่บริษัทเขาเคลมว่ามันสามารถอยู่ได้นาน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นฟิลเลอร์ที่เป็น โมเลกุลหนักโมเลกุลใหญ่นี่แหละ หมอเป็นคนแรกที่เอามาประยุกต์ เพื่อเอามาฉีดสำหรับการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา แต่เทคนิคไม่ได้เหมือนกันเลย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับการฉีดด้วยโมเลกุลเล็กบางเบา ต้องเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่มัน advance ขั้นสุด ทุกคนต้องผ่านการอบรม train มามากพออย่างน้อย 300 ซีซีเพื่อให้ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วไม่มีปัญหาและผลลัพธ์มันออกมา perfect หรือว้าวนั่นเอง โอเคไหมครับ และคอนเซปต์ของการฉีดใต้ตาคือเมื่อฉีดแล้ว ต้องไม่เป็นก้อนด้วย ยิ้ม แล้วไม่เป็นก้อน บางคนบอกว่าฉีดแล้วสวยแต่พอยิ้มเป็นก้อนอันนี้ก็ไม่ผ่าน ฉีดแล้วต้องไม่เป็นก้อนด้วย ถึงแม้จะเป็นโมเลกุลหนัก รู้ไหมครับโมเลกุลหนักหรือโมเลกุลใหญ่ที่มันฉีดแล้วอยู่ได้นานถ้าฉีดด้วยเทคนิคที่ไม่ดีพอนะครับ ไม่ได้ผ่านการฝึกมามากพอเนี่ย มันจะกลายเป็นก้อน แล้วแก้ยากมากนะครับ มันจะดูไม่สวยเลย แล้วกลายเป็นว่าใต้ตาเราจะดูแย่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่ทำยังไงให้อยู่ได้อย่างน้อย 2 ปีนั้น ด้วยโมเลกุลใหญ่ ต้องใช้เทคนิคที่ผ่านการ train มามากพอ ทีมอาจารย์แพทย์ของ iNoble Clinic ตอบโจทย์ปัญหาตรงนี้ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ เพราะหมอฝึกมาเองกับมือ หมอกล้าการันตีด้วยผลงานด้วยชื่อเสียงของหมอเลยว่า อาจารย์แพทย์ทีมอาจารย์แพทย์ของ iNoble Clinic ทุกคนสามารถฉีดด้วยเทคนิคเดียวกับที่หมอฉีดได้เลย โอเคไหมครับ และรู้ไหมครับว่า นอกจากการฉีดแล้วอยู่ได้นาน 2 ปีจำไม่ได้ฉีดแล้วอย่างน้อย 2 ปีแล้ว การฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา ถ้าเทคนิคที่ฉีดมัน advance มากพอ ฉีดใต้ตามันไม่ใช่ได้แค่ได้ใต้ตานะครับ เราฉีดใต้ตาแต่ทำยังไงให้ร่องแก้มตื้นขึ้นด้วย โดยที่ยังไม่จำเป็นต้องฉีดร่องแก้ม เหมือนกับเรายิงกระสุนนัดเดียวได้นก 2 ตัวคือใต้ตาเต็มขึ้นด้วย และร่องแก้มก็ตื้นขึ้นด้วย โดยไม่จำเป็นต้องเปลืองฟิลเลอร์กับการฉีดร่องแก้มเลยแม้แต่น้อย เจ็บน้อยด้วย ด้วยเทคนิคการฉีดที่มัน advance อย่างที่บอกความเจ็บปวดน้อยด้วย เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใคร นะครับที่อยากรู้แล้วนะครับว่า คลิปหลังจากจบหมอไปแล้วจะเป็นอะไร จะเป็นการรวบรวมรีวิวความรู้สึกของคนไข้หมอหลาย ๆ คนนะครับที่มาฉีด แล้วเขาพึงพอใจในผลลัพธ์นะครับ จะมารีวิวให้ดูว่าแต่ละคนมาฉีดแล้วเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไง ฉีดเสร็จแล้วสวยยังไง ว้าวยังไงใต้ตามันเต็มยังไง ปัญหาใต้ตาที่ดำคล้ำลึกโบทำให้เราดูเหนื่อยดูเพลียดูล้าดูโทรมเนี่ยมันหายไปได้ยังไง ติดตามรับชมรีวิวต่างๆ ของทาง คลินิกได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างฉีดปากวันนี้
รู้สึกดีมากเพราะว่าเปลี่ยนมากๆค่ะเพราะว่า พี่หมอมือเบาเขาเรียกอะไรนะฉีดเป็น step ค่ะ
คือคุณหมอฉีดแบบฉีดทีละส่วนนะครับ คือไม่ได้ฉีดไปทีเดียวหมดทั้งปากนะก็จะค่อยๆฉีดทีละส่วน แล้วก็ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ คือคุณหมอพิถีพิถันมากครับ พอฉีดปุ๊บเนี่ยปากเปลี่ยนเลยนะครับ คือผมก็ค่อนข้างว้าวนิดนึง เกี่ยวกับเทคนิคการฉีดของคุณหมอนะ
ใช่ค่ะว้าวมาก สำหรับใครที่อยากฉีดอยู่ก็แนะนำค่ะปังมาก
ใช่ใช่รีบๆพาแฟนมาฉีดกันนะครับผมฝากไว้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมาฉีดนะครับ แบบน้องยูก็เข้ามาฉีดกันได้นะครับ ส่วนตัวผมก็แบบจริง ๆ ก็รอมานานแล้วล่ะแต่ก็แบบโอเคได้พาแฟนมาฉีดก็รู้สึกดี
สวัสดีค่ะก้อยนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวนะคะ การฉีดฟิลเลอร์นะคะ คือตอนแรกอ่ะหนูเป็นคนที่คือวันก่อนนะหนูมาดูดไขมันเหนียงไปใช่ไหมคะแล้วหนูเป็นคนที่อยากมีกรอบหน้าค่ะ อยากมีกรอบหน้าชัดเจนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วหนูศึกษามาเยอะแล้วแล้วหนูเป็นคนที่ใจร้อนหนูอยากเห็นอะไรแบบว่า ทำปุ๊บแล้วก็เห็นผลชัดเจนอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะนะคะ หนูก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็เลยแนะนำนะคะฟิลเลอร์นะคะ พวกฟิลเลอร์อะไรแบบนี้คุณหมอบอกว่าจะสวยภายใน 5 นาที 10 นาทีเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ สรุปทำไปทำมานะคะ พี่ค่ะมันโอเคจริง ๆ ค่ะนะคะ <laughs> มันโอเคจริง ๆนะคะ ตอนแรกนะคะ คือแบบว่าหนูหน้าบานอะนะคะ พี่ลองเข้าไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วย ก่อนหน้านี้ดูนะคะ มันหน้าบานมากเลยค่ะข้างๆเนี้ยนะคะเพราะหนูเป็นคนมีแก้มเยอะไงนะคะ ตอบโจทย์มากค่ะนะคะ เห็นกรอบหน้าที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ไล่ลงมาให้นะคะ พี่ค่ะคางนิดหน่อยด้วยนะคะ อันเนี้ยเราจะสวยภายใน 5 นาที 10 นาที แล้วก็ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์แบบเนี้ยเราจะเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะนะคะ ที่สำคัญไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยค่ะนะคะ แล้วก็แป๊บเดียวค่ะ เห็นผลภายใน 5 นาที 10 นาที ไม่ต้องรอ 2 เดือน 3 เดือนเลยค่ะนะคะ โอเค ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะ ลองเข้ามาปรึกษาพี่เขาดูนะคะ ที่คลินิกนะคะ หมอโกวิทนะคะ ที่นี่เขาให้คำแนะนำฟรีค่ะนะคะ เข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยค่ะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะในเรื่องของการฉีดจมูกแล้วก็ปากอันดับแรกเลยถามเลยว่าเจ็บไหมเอาจริงๆการฉีดฟิลเลอร์ไม่ได้เจ็บนะคะมันก็จะเจ็บตอนที่คุณหมอลงยาชานะคะเราจะรู้สึกว่าเจ็บนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะความที่เรากลัวเราเจ็บอะค่ะ เราไม่กล้าฉีดแต่พอเราฉีดจมูกกับปากไปอะค่ะจมูกอันดับแรกมันก็ทำให้ตัวหน้าเราเปลี่ยนขึ้นหน้าเราดูคมขึ้นเพราะโดยส่วนตัวเป็นคนมีจมูกอยู่แล้วเป็นคนเนื้อน้อยมากก็เลยลองมาเป็นการฉีดฟิลเลอร์ดูก็หน้าเปลี่ยนเลยค่ะหลังจากที่ฉีดเสร็จแต่พอมาฉีดปากปุ๊บมันยิ่งว้าวไปอีกค่ะเพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นนะคะปากเราก็จะเริ่มเล็กลงเริ่มเหี่ยวไขมันที่ปากก็จะเริ่มหายไปมันทำให้เราดูมีอายุแต่ละคนปัญหาใบหน้ามีไม่เหมือนกันนะคะแนะนำเข้ามาให้ปรึกษาอาจารย์แพทย์ดีกว่าเป็นผู้ประเมินให้ว่าฉีดตรงไหนแล้วมันว้าวฉีดตรงไหนแล้วคือมันสวยฉีดตรงไหนแล้วมันหน้าเด็กการันตีด้วยการทำงานมาอย่าง16 ปีนะคะทุกเคสที่ดูแลอยู่ประทับใจทุกเคสค่ะเลยทำตัวเองเนี่ยอินกับการที่ลูกค้าฉีดไปแล้วทุกครั้งที่มีการ follow up กลับมาคือมันดีหมดเราทำให้รู้สึกว่าเราอยากกลับมาฉีดนะคะ
สวัสดีค่ะ ตั๊กค่ะ วันนี้นะคะ ตั๊กจะมาแชร์ประสบการณ์ในการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ตรงขมับไปนะคะ ก็คือตั๊กมีปัญหาเรื่องขมับมันตอบนะคะ แล้วก็ตั๊ก ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองดูรีวิวดูนะคะ ว่าคุณหมอท่านไหนฝีมือดีแล้วก็ตอบโจทย์เราได้นะคะ ตั๊กก็มาเจอเพจของคุณหมอโกวิทนะคะ แล้วตั๊กก็เข้ามาดูรีวิวแล้วก็ได้ปรึกษาอาจารย์นะคะ ก็คือก็ตอบโจทย์ตั๊กได้เลยนะคะ ก็คือฉีดฟิลเลอร์ตรงนี้ เติมเต็มตรงขมับนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราเปลี่ยน แล้วก็ดูสวยขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์เราได้นะคะ
ค่ะหลังจากเน็ตฉีดฟิลเลอร์ครบ 7 วันนะคะ วันนี้ก็ได้เข้ามาพบกับคุณหมอโกวิทที่คลินิกนะคะ เน็ตรู้สึกชอบมากเลยค่ะ ชอบปากตัวเองมาก ดูแบบมันสวยขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกนะคะเน็ตมีปัญหาคือไปทำปากกระจับมาค่ะ แล้วทีนี้ปากมันบางเกินไปค่ะ ก็เลยเข้ามาฉีด ฟิลเลอร์กับคุณหมอโกวิทค่ะ ก็หลังจากฉีดไปนะคะ ก็ดูดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเราขายออนไลน์ด้วยค่ะ แล้วก็แบบการพบปะผู้คนในโลกออนไลน์นะคะ แบบคนก็มีความดึงดูดผู้คนมากขึ้นค่ะ แล้วก็แบบคนก็ถามว่าเอ้ยไปทำอะไรมาเนี่ยปากสวยขึ้นนะอะไรแบบ เราก็ทำแค่ปากอะไรอย่างนี้นะคะทำแค่ปากอย่างเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะฉีดปากฟิลเลอร์นะคะ ให้เข้ามาพบคุณหมอที่คลินิกได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะหนิงนะคะ วันนี้นะคะหนิงมาอัปเดตหน้าครบ 7 วันนะคะ หลังทำ ฉีดฟิลเลอร์ค่ะกับคุณหมอโกวิทนะคะ ความเปลี่ยนแปลงก็คือหน้าคมขึ้นนะคะ ชัดขึ้นถ่ายรูปมุมไหนก็เป๊ะขึ้นนะคะ ส่วนตัวนะคะก็ชอบค่ะก็คือหลังฉีดไปนะคะ คือไม่มีช้ำไม่มีอะไรเลยสำหรับคนที่กลัวว่าเอ๊ะไปฉีดมามันจะบวมจะช้ำไหมก็คือก็มีนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็สามารถแต่งตัว ปกติได้ออกงานตามปกติได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ ก็หลังจากฉีดฟิลเลอร์กับอาจารย์แพทย์โกวิท1สัปดาห์นะคะ สิ่งหนึ่งที่ยังไม่กล้าแล้วก็ยังไม่อยากจะฉีดก็คือโซนบริเวณใต้ตา แต่มันถึงจุดหนึ่งที่ผู้หญิงเราอะค่ะ เมื่ออายุเรามากขึ้นอะ มันก็จะเห็นถึงความแตกต่างได้ชัดเจน แพรมั่นใจในฝีมือของอาจารย์แพทย์นะคะ แต่ว่า แพรกลัวเจ็บก็คิดนะว่า มันถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องฉีดใต้ตาเป็นสิ่งเดียวที่ยังลังเลอยู่ ถามว่ามั่นใจไหมก็มั่นใจในฝีมือนะคะแต่ว่ามันติดอยู่ที่กลัว เจ็บก็วันนั้นถ้าจำไม่ผิดอาจารย์แพทย์กำลังเสริมจมูกคนไข้อยู่ ก็เลยขออาจารย์ว่าอาจารย์คะรบกวนฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาให้แพรได้ไหมคะก็วันนั้นนะคะก็คือขอฉีดเลยตัดสินใจตอนนั้นแล้วก็อาจารย์ก็ฉีดให้เลยค่ะอาจารย์ใจดี คือมันดูดีขึ้นจริงๆค่ะ ก็คือเป็นเทคนิคที่มันค่อนข้าง advance ฉีดตรงจริงๆก็ต้องขอพูดก่อนเลยว่าแพรมีปัญหาตรงบริเวณโซนใต้ตาตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเหมือน ก้อนถุงไขมันที่มันนูนๆใต้ตาล่างค่อนข้างชัด แล้วก็พอฉีดปุ๊บ ร่องแก้มดีขึ้นด้วย อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ชอบ ก็สำหรับใครที่อยากจะฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะiNoble Clinic และ โกวิทคลินิกยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับกวางอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ กวางได้ฉีดฟิลเลอร์ปากไปนะคะ แล้วคราวนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือสวยมาก กวางวิดีโอคอลหาเพื่อน แล้วเพื่อนบอกว่าสวยมาก แล้วแบบคือหน้ามันดูแบบเหมือนสายฝออะไรแบบนี้ลูกครึ่งนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคราวนี้กวางก็เลยนัด สอบถามคิวของคุณหมอโกวิทว่ามีคิวว่างไหมกวางจะเข้าไปทำคางแล้วก็จมูกนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคราวนี้ก็เลยเข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็คุณหมอก็ทำผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตอนนี้คือหน้าดูละมุนแล้วก็เป็นไปตามที่กวางแบบ คิดไว้อะค่ะ คือมันเป๊ะมากคือแบบรู้สึกว่าตัวเองดูสวยแล้วหน้ามีมิติมากขึ้น ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่กวางแบบตอนนั้นที่กวางเข้าไปดูในเพจ เข้าไปดูในรีวิว แล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าให้เลือกทำกับคุณหมอโกวิทนะคะ
ตอนนี้นะคะบิวก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ปัญหาที่บิวมีแรก ๆเลยนะคะ คือปัญหานะคะ ตาคล้ำค่ะ ตาลึกนะคะ แล้วก็ปากไม่เป็นกระจับไม่ได้รูป แล้วพอมองรวมๆนะคะ หน้าดูตอบค่ะเพราะบิวเป็นคนผอมอยู่แล้วนะคะทำให้ไม่มั่นใจเลย เวลาไปไหนก็เพื่อนบอกว่าผอมเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่พอเราตัดสินใจนะคะ เข้ามาหามาปรึกษานะคะ ที่ iNoble Clinic มาเจอคุณหมอโกวิทนะคะ คุณหมอได้แนะนำนะคะ ดีมากๆเลยนะคะว่าทำยังไงปัญหาที่เรากังวลใจอะค่ะ หายไป ก่อนที่จะเจอคุณหมอนะคะ คือพี่ๆพนักงานด้านล่างนะคะ ดูแลดีมากๆนะคะ ให้คำแนะนำก่อนเจอคุณหมอ คือพี่ๆ take care ดูแลดีมากๆเลยค่ะพอเข้ามาเจอคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ให้ดูหน้าดูกระจกว่าเรามีปัญหาตรงนี้นะ ชี้ปัญหาให้เราดูแล้วก็ทำการฉีดนะคะ พอฉีดเสร็จประทับใจมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ คุณหมอก็จะให้เราดูกระจกตลอดเวลา คุณหมอฉีดตรงไหนให้ดูตรงนั้นเลย อันนี้ประทับใจสุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ชอบมากๆเลยคือหมอมือเบามากและให้คำแนะนำดีมากพอทำเสร็จนะคะ ผลที่ได้คือบิวดูหน้าเด็กลงมากแล้วค่ะ บิวประทับใจมากๆชอบมากๆค่ะ